มาจ้าเพื่อนๆมาเบิ่งผู้หมาน
แต่พ่นเรามีผู้ขั้วให้
บังละโลพุ่นนี่น่ะดังนั่นน่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งบัดท้ายแท้ๆจะได้โลบ่ สวด พุ่นล่ะแตกซาบสวดสวดอยู่พุ่นน่ะ โอ้ พุ่นน่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งซูมซูม คักคัก วางแหงแท้ขากระหักท่านโอ้โหถิ่มกระพอง <laughs> ทั้งเอาถิ่ม ได้หลายหลายเอาจนว่าเอาถิ่มวะ มันของยายน้อยนี่ใหญ่บ่ใครถือทหารดอกเพื่อนๆเพิ่งได้ปลาบ่ทันได้พอโลอยู่ เพิ่นมาบัดเดียวสอนบัดเดียวตักบัดเดียวเป็นโลละ
บ่ได้จักเทื่อแล้วบ่ยกจักเทื่อไว้
ยกอยู่ เบิ่งดังนี่ก่อนสวด อันนี้ก็สวดกันนะคะนี่เพื่อนๆ
กูเห็นแต่อยู่ในโทรศัพท์ <laughs> กูมาเห็นของจริงพอจะพ้นยกแล้วบัดนี้
นี่ละ ของแท้ของแท้
กูละนั่นจะเบิ่งดูเลย้
พุ่นน่ะโอ ยบังแล้วเป็นโลเอาซูมก่อนนะคะ
ใจนี่น้อย
ของแท้แท้ว้านะเนี่ย
อันอู้
โอ้
ตะเพียน
ยปลาตะเพียนโดด
แม่นปลาตะเพียนโดด
เรียบร้อยบ่ได้จ้อย
ลัดลัดลัดเด้อล่ะลัดเด้อมันไปแล้ว
โอ้โห มันก็ตาดีเห็นปลาในน้ำที่เราบาดเด็ดน้ำแดงจึงครึ่งอยู่ เดี๋ยวเอาถ้าเอาคลิปน้ำเพิ่นก่อนเดี๋ยวจะจังจะ ยก ปุ่น
อีกเฮ็ดชั่วโมงก็ได้พอบัด
เมื่อกี้นี่เราเตี๋ยไม่ มาสองรอบคือจะได้หลายแท้ รอบสองนี่ไม่ได้หลายก็รอบแรกผมรู้ตักแค่ละหลายปานนี้ อ่ะยกยกยก เบิ่งจะเบิ่งเพื่อนเพื่อน เพื่อนผู้หมาน หมานคักหมานแน่ป่ะ โอ้ จากภาคเลยเพื่อนเพื่อนเพื่อนจ้าพุ่น เป็นตะมันอยู่ดอกเว้ยแบบนี้ก็ได้ ไปจ้าเดี๋ยวยายน้อยยกก่อนนะคะ